เฮ้ย พี่มาผิดทางเฮีย
วันนี้เรามาตรวจงานกันหน่อยนะครับเราบอกพี่กล้วยว่าเราจะมาเปลี่ยนโช้คพี่เป็นไงบ้างถอดยัง ถอดแล้ว โอเคเรื่องของเรื่องนะครับวันนี้เราก็นำเจ้า Mercedes-Benz นะครับตัวนี้เป็นตัว E-Coupe นะครับ E250E นะครับที่มดเพิ่งได้มา พี่หินนะครับอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีครับเป็นลูกค้าเก่าของมดเองนะครับก็ซื้อรถตู้เวลไฟกับมดไปแล้ว1คันแล้ววันนี้พี่หินก็สั่งจองเจ้าตัว Mercedes คันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่า ระหว่างทางเนี่ยที่เราพูดคุยและซื้อขายกันพี่หินก็ถามว่ามดครับแล้ว มันมีอะไรต้องเก็บงานอีกไหมรถเป็นยังไงบ้างสภาพดีไหม มดก็เรียนตามตรงว่าณวันที่มดไปซื้อรถมาเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องช่วงล่างหน้าขวานิดนึงนะครับมันก็กุกกักกุกกัก พี่มดจัดการให้เลยได้ไหมครับทำให้เรียบร้อยเลยผมว่าโอเคได้ครับ ก็นำมาให้พี่กล้วยตรวจเช็คนั่นเองนะครับปรากฏว่าช่วงล่างมันก็คงไม่เท่าไหร่นะคิดว่าคุยพี่เลยพี่ครับน่าจะเป็นที่ตัวบูทปีกนกหรือว่าเบ้าโช้คอะไรมันหลวมนะฮะปรากฏว่าเอามาให้พี่กล้วยเช็คพี่กล้วยบอกว่าพี่มดครับ โช้คเสียครับ แต่โช้คเนี่ย คู่หน้าเนี่ยหนักเลยนะครับส่วนคู่หลังเนี่ยยังใช้ได้ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้มดก็ได้สนทนาพูดคุยกับพี่หินเราหาทางออกร่วมกันพี่หินบอกว่าจะใช้ยาวๆเลยครับ งั้นแนะนำให้เปลี่ยนใหม่ทั้ง4ต้นนะครับตอนนี้ก็เราสั่งเป็นตัว Bilstein มานะครับโช้คใหม่เลยนะครับนี่พี่กล้วยสั่งมาให้เรียบร้อยนะครับตัวบิว นะครับของใหม่4ต้น ตอนนี้ก็ เอาอีก2ต้นอยู่นี่นะครับ โช้คเก่าแย่มากไหมพี่
น่าจะหนักอยู่ครับ
หนักอยู่นะฮะอันนี้ของเก่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่ของเก่านะครับอันนี้คู่หน้าที่บอกว่าหนักนะฮะสภาพ แต่รถคันนี้นะฮะเป็นรถปี 2017 ใช้งานมา 70,000 กิโลนะครับ สภาพคือ รถ มันจอดซะมากกว่านะครับจอดมากกว่าขับนะครับโช้คมันก็เลยไปเดี๋ยวเหลือคู่หลังนะครับนอกจากโช้คแล้วนะครับเดี๋ยวเรามีคิวต่อไปนะครับที่เราจะต้องพารถคันนี้ไปเปลี่ยนยางมดสั่งยางไว้แล้ว4เส้นครับร้านเดิมเดี๋ยวเรารอเสร็จคิวจากที่นี่ก่อนนะครับโอเค แล้วพบกันนะครับเดี๋ยวรถเสร็จเดี๋ยวค่อยมารับกันสวัสดีครับพี่กล้วยได้ยกหูหามดแล้วนะครับว่ามดครับรถเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปสถานีต่อไปนะครับเปลี่ยนยางกันครับไป พี่ครับ โช้คเดิมไว้หลังรถหรือเปล่าครับ รบกวนใส่หลังรถให้หน่อยได้ไหมครับเรียบร้อยโช้คโอเคปิดเลยครับพี่ ป่ะเดี๋ยวเรา ไปสถานีต่อไปกันนะครับ เดี๋ยวพบกันที่ร้านยางนะฮะ แล้วเราก็ถึงสถานีที่2แล้วนะครับตอนนี้ก็กำลังจะ ให้พี่ๆเขาเตรียมยางเปลี่ยนนะครับยางที่เราใช้เปลี่ยนในคันนี้นะครับเป็นยางตรงรุ่น ขนาด19นะครับเป็นแบรนด์โอตานิยางใหม่4เส้นนะครับก็เปลี่ยนกันไปเลยเพราะว่าคันนี้ ยางเดิมเนี่ยมันแตกลายงาแล้วเวลาขับบนถนนมัน ไม่เรียบนะฮะทำให้เวลาวิ่งแล้วมันดิ้นไปดิ้นมานะครับจะมีผลต่อการขี่ก็แนะนำให้เปลี่ยนไปเลย เดี๋ยวเรามารอชมตอนจบกันนะครับแล้วเดี๋ยวพอเราเปลี่ยนจากนี้เสร็จเรียบร้อย ตัวฟิล์มนะครับ พี่หินเจ้าของใหม่เขาไม่ชอบฟิล์มแบบนี้เขาอยากให้มันมืดกว่านี้นิดนึงเดี๋ยวมดเอาไปเปลี่ยนให้นั่นคือสถานีที่3ครับ และนี่คือสถานีสุดท้ายของเจ้า C250 Coupe นะครับเราอยู่ที่บริษัท AA Window Film ครับมา นี่เลยครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปเลือกฟิล์มให้กับพี่หินกันจริงๆคันนี้นะครับ ฟิล์มเนี่ย ยังดีอยู่เลยไม่ได้เสื่อมสภาพเลยนะฮะดูจากด้านหน้า นะฮะ ของเดิมเนี่ยยังดีไม่มีอะไรเสียเลยนะครับเพียงแค่ว่าของเดิมเนี่ยมันใสเท่านั้นเองพี่หินอยากจะได้ฟิล์มที่คุณภาพดีกันร้อนกันแดดได้นะฮะก็เลยแนะนำมาที่นี่นะครับเนี่ยฮะมันใสมองเห็นนั่นเองก็เลย เปลี่ยนให้มืดนิดนึงสัก60หรือว่าตัวเซรามิกดีๆเดี๋ยวเราเข้าไปเลือกชมฟิล์มกันเดี๋ยวเรามดขออนุญาตเลือกฟิล์มให้พี่หินก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันที่เพชรบุรีบ๊ายบายสวัสดีครับวันนี้นะครับมดก็อยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีครับเรามาแสดงความยินดีกับรถคันใหม่ของพี่ก้อยนะครับคันนี้ก็อย่างที่มดได้ลงขายไปนะครับ มีเจ้าของใหม่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เราอยู่ที่บ้านลาดนะครับจังหวัดเพชรบุรีครับ สไลด์ลงนะครับฤกษ์งามยามดีครับ 11:15 น.ก็วันนี้พี่ก้อยไม่อยู่นะครับเจ้าของรถก็ได้ให้พี่หินน้องชายรับรถแทนนะครับ จริงๆแล้วอยากจะบอกว่า ครอบครัวนี้นะครับบ้านนี้ก็ซื้อกับมดเป็นคันที่3แล้วนะครับ ปลื้มปิติมากๆระหว่างทางพี่ๆขับรถมาใช้ GPS นำทางพี่หินเขาส่ง location ให้มดเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่งให้เรียบร้อยแล้วแล้วมดก็ ออกจากกรุงเทพมาเราก็ไม่ได้เปิด map มือถือเนาะ พิมพ์ใน Google Map ในรถ ว่ามาเพชรบุรี ขับมาชิลมาเยอะ มันก็มาตาม map ในรถมาเรื่อยๆ โอ้โห Google Map พาขึ้นเขาไปว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วเนี่ยดีครับที่รู้ตัวทันถ้าไม่รู้ตัวทันเนี่ยขึ้นไปบนเขาเนี่ย เสียเลิกแน่ๆเลยครับเจ้าน้องคันนี้นะครับพี่ๆเราเนี่ย พี่เบียร์สวัสดี มีคนสอบถามมาเยอะมากนะครับ น้องตัวหอมมากๆนะครับมีคนถามกันเยอะมากและแล้วรถคันนี้ก็ได้เลือกเจ้าของเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นก็คือพี่ก้อยนั่นเองนะครับก็ ดีใจแทนพี่ก้อยแล้วก็ต้องขอโทษ แฟนๆทุกท่านด้วยนะครับที่พลาดโอกาสในคันนี้แต่มดรับปากครับเดี๋ยวมดจะหารถที่สวยงามแบบนี้มาให้ชมกันอีกนะครับมาให้ได้ช้อปปิ้งกันอีก พี่เบียร์มดเอาออกเลยนะ คุณพ่อสวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับพ่ออันนี้ก็ น้องหินนะครับอันนี้คุณพ่อนะครับก็วันนี้น้องหินมาทำหน้าที่รับรถแทนพี่ก้อยนะครับเนื่องจากว่าพี่ก้อยติดภารกิจก็เป็นตัวแทนรับรถให้พี่ก่อนนะ
ครับ
เดี๋ยวพี่ขออนุญาตเอาช่อดอกไม้แล้วก็พวงมาลัยไหว้นะครับสักครู่นะครับ
ได้ครับได้ครับ
พ่อครับเป็นตัวแทนรับแทนพี่ก้อยหน่อยนะครับครับขอให้คุณพ่อมีความสุขมากๆกับรถคันใหม่นะครับคุณพ่อครับกิมไวเชอร์ครับขอบคุณครับก็เดี๋ยวพี่ฝากอันนี้
ครับ
ไว้ให้พี่ก้อยด้วยนะครับโอเคแล้วก็
ครับผม
อันนี้เป็นคันที่3แล้วขอบคุณมากครับพี่เห็นที่
ครับคันแรกก็เวลไฟคันที่สองก็
X7
BMX 7และคันนี้ก็ C250 Coupe นะครับก็ครอบครัวผมก็เป็นคันที่3แล้ว นะครับก็ AM 789มากกว่าคำว่าไว้วางใจนะครับฝากเต็นท์รถของพี่มดด้วยนะครับขอบพระคุณครับ
ครับ พี่เห็นขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับผม
คุณพ่อขอบคุณครับ เรียบร้อยแล้วนะครับภารกิจเพชรบุรีวันนี้แล้วพบกันคันใหม่ครับ